โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ชาวรถครอบครัวครับผมวันนี้อยู่กับรถบ้านบูมบูมอีกแล้วนะครับผมใครเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ขับสองนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น ถ้าใครชอบคันนี้ก็ดูให้จบถึงท้ายคลิปนะครับผมโอเคมาดูรีวิวกันครับ เริ่มจากที่ด้านหน้านะครับโคมไฟหน้ายังใสแจ๋วอยู่ไม่มีรอยขีดข่วน มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์และ Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้า สาม ชั้นโครเมียมและมีโลโก้ Isuzu ยังใสๆอยู่ครับ แล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอกที่มีโครเมียมมาเหมือนกันครับผม รถคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆ เจ้าของคนเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับผม ใช้งานน้อย สามารถนำไปใช้งานได้อีกยาวๆครับผมใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม เลยนะครับผม มาดูในส่วนของล้อนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆของโรงงานนะครับ Isuzu Max หก รู สี silver ตัดกับสีดำนะครับ ตัวรถคันนี้เป็นสีขาวนะครับผม ยังใสๆไม่มีร่องรอยครับ รับประกันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อเลยครับผม สามารถนำไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยกระจกมองข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว พร้อมกับกรอบสีดำ ตัดกับสีตัวรถนะครับที่เป็นสีขาวมุก มือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะครับ ดูที่ส่วนโค้งเว้าของรถนะครับคันนี้ แล้วก็รอยต่อต่างๆ ยังแนบสนิทแนบชิดนะครับ สัดส่วนโค้งเว้าก็สวยงามครับ ไม่มีรอยบุบรอยยุบแน่นอนครับ ด้านหน้ากับด้านหลังจะมีตรงกันชนจะมีเป็นเหมือนสเกิร์ตมาให้นะครับ สีออก silver นะครับ ตัดกับสีดำ ไฟทับทิมและไฟเบรกอยู่ครบครับ โคมสวยไม่มีร่องรอย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม แบบนี้ ด้านหลังมีโลโก้ Isuzu แล้วก็โลโก้ Mu-X ครับผม ทะเบียน หกเก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ นี่มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยครับ ถ้าขึ้นไปดูภายในรถจะตอนถอยหลังจะจะมีภาพอยู่ในจอนะครับ เห็นได้ชัดเจน สามารถขับได้ง่ายครับ ข้างหลังก็เปิดขึ้นง่ายๆ รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่สภาพยังดูใหม่ๆอยู่ ด้านหลังมีอะไรเล่นบ้าง มาดูกันนะครับ ข้างหลังก็จะมีที่เก็บของนะครับ สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือช่างแม่แรง เก็บได้หมดเลยครับ ใหญ่ๆแบบนี้ เรามาแวะฟังโปรโมชั่นกันสักครู่นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินก็ได้ หรือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ เลือกรับกันไปได้เลยสบายๆครับ สนใจก็โทรติดต่อเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม นะครับ เบอร์นี้สามารถใช้แอดไลน์ได้เลยนะครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ช่วงล่างไม่มีรอยของสนิมนะครับ ล้ออะไหล่แทบจะยังไม่ได้แตะพื้น ยังดูใหม่ๆอยู่เลย ดอกยางอยู่ครบๆเต็มๆนะครับ ในส่วนของไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีการชน ไม่มีร่องรอยการชนครับ รอยขนแมวก็ไม่มี น็อตยังไม่ได้ผ่านการขัน อยู่ครบๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในตัวรถกันนะครับ ให้ดูความสวยงามรอบๆของคันนี้ก่อน โอเคครับ มือ มือเปิดฝั่งคนขับนะครับ เป็นมีระบบล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ สามารถกดตรงปุ่มได้เลย สำหรับ Mu-X นี่ของเล่นก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ดูที่แผงประตูด้านข้าง ไม่มีร่องรอยการชนเลยครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ นี่ครับ สวยๆเลยครับ สีเดิมๆบางๆ ไม่มีการกลับสีแน่นอนครับ แผงประตูด้านข้างเป็นสีดำนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ สามารถเปิดปิดได้อย่างสะดวกสบาย อันนี้ก็เปิดน้ำมันแล้วก็เปิดฝากระโปรงนะครับ รถปี สองพันสิบแปด แต่ได้ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยเดิมของ Isuzu นะครับ มีโลโก้ชัดเจน แล้วก็มีจอที่สามารถทัชสกรีนได้นะครับ สามารถเปิดเพลงฟัง หรือว่ารับสายโทรศัพท์ได้ครับ แอร์เป็นสี่เหลี่ยมนะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด มีช่องให้วางแก้วนะครับ สำหรับคนขับ ลูกเล่นเยอะมากนะครับ สำหรับ Mu-X คันนี้ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยขาด สามารถปรับได้ตามสรีระของร่างกายนะครับ รถครอบครัวรู้ๆกันอยู่ครับ นั่งสบาย โอเคครับ มาดูกันที่ด้านหลังบ้าง นี่ครับ ด้านหลังกว้างใหญ่แบบนี้ แล้วก็มีพรมมาให้ จะได้ไม่สกปรกนะครับ เบาะใหญ่นะครับ เบาะใหญ่ ไม่มีรอยบุบรอยขาด ไม่มีรอยเย็บนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติ ปรับได้ตามความเหมาะสมเลยครับ ด้านหน้ามีเป่าจิงโจ้ แล้วก็มีปลั๊กชาร์จแบตให้นะครับ มีที่แขวนของครบครันสะดวกสบายครับผม ผมลองนั่งให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แอร์นะครับ ปรับไฟฟ้า คันนี้แถวหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่าแอร์มีทุกจุด เย็นสบายกัน ทั่วหน้าแน่นอนครับ ตรงกลางจะมีจอ เราอาจจะยังไม่ได้เก็บสภาพให้นะครับ อาจจะมี รอยนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้ผมจัดให้ได้ครับผม ม่านกันแดดยังมีพลาสติกอยู่เลยนะครับ ถือว่ายังไม่ได้ใช้งานเลย เดี๋ยวเราจะทำการสปาภายในให้อีกรอบนะครับ สำหรับคนที่ซื้อรถกับเรา เดี๋ยวเราจัดการให้ฟรีๆเลยครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องของคันนี้กัน ขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู โอเคครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใต้ห้องเครื่อง อาจจะยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับ อาจจะมีรอยฝุ่นอยู่บ้างนิดหน่อย แต่เดี๋ยวทางเราจัดการให้ครับผม นี่ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ฝาสีน้ำเงินแบบนี้ครับ ของ Isuzu โลโก้อยู่ครบๆ ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่อง ของเหลวยังอยู่ครบครับ ท่อทุกอย่างยังโอเคยังนิ่มๆอยู่ครับ โครงสร้างรถเดิมๆ แผ่นเพจนี่สามารถอ่านแผ่นเพจได้ชัดเจนครับ โครงสร้างเดิมๆไม่มีกลับสีนะครับ น็อตทุกตัวยังไม่ได้ผ่านการไข ก็คือว่ารถเดิมๆมากๆครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆครับ ซีลยางไม่มีแตกร้าว โดยรวมสภาพคันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ สามารถนำไปใช้งานต่อได้ยาวๆสบายๆ ถ้าใครชอบหรือสนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า เท่านั้น ใครจับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม มา เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู โอเค คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ จอนี่ทัชสกรีนได้ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ ปกติเลยครับผม แอร์ปรับไฟฟ้า แอร์แรงมากนะครับ ถ้าฟังจากเสียงลม ที่เข้ากล้อง รถคันนี้ลูกเล่นก็เยอะเหมือนกันนะครับ Mu-X ถึงจะเป็นปี สองพันสิบแปด แต่ว่าสภาพยังเอี่ยมๆ ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กิโล ราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าออกห้างคันนี้ก็ประมาณล้านสามนะครับ ป้ายแดง อันนี้ลดลงมาเกือบครึ่งครึ่งเลย แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม เลยนะครับผม ลืมโชว์กระจกปรับไฟฟ้าให้ดูนะครับ นี่ สามารถปรับได้ปกติเลย เปิดปิดได้สะดวกสบาย โอเคนะครับ ใครสนใจเป็นเจ้าของ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ขับ สอง เลขไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน กิโล สำหรับรถ สองพันสิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมกับออปชั่นดอกเบี้ย เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะครับ หรือขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันครับ สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม เลยครับผม ยินดีให้บริการผ่านทุกคันแน่นอนครับ ดันทุกเคส ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ เบอร์นี้สามารถใช้แอดไลน์ได้ และก่อนจะไปผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อยากให้รีวิวรถคันไหน คอมเมนต์กันมาด้านล่างเยอะๆนะครับ ทางเรารับประกันเรื่องคุณภาพแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม